กิโยตินคือเหมือนเครื่องประหารของฝรั่งเศสใช่ปะเคยได้ยินปะตัดคอฉับเนี้ยแต่ว่าเนี้ยมันเป็นท่าในการเล่นท่ายืนเงี้ยบางตำแหน่งอ่ะจะเข้าไปอยู่ในท่ากิโยตินได้มีอะไรบ้างอย่างเช่นเข้ามา takedown แล้วแบบว่าเหมือนหัววางตำแหน่งหัวไม่ดีเงี้ยโดนกิโยติน choke ได้อย่างเงี้ยหรือไม่ก็อย่างเช่นแบบจากตรงตำแหน่งเนี้ย มันต่อ จากที่ที่สอนเขาก่อนอ่ะตรงเนี้ยต่อมากิโยติน choke ได้คืออย่างงี้ปุ๊บอย่างงี้มาไม่ไม่ต้องเอาไม่ต้องบอกเอาแบบฝืนๆหน่อย โทษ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 เจ็บว่าถ้าโดนแล้ว tap นะคือเหมือนว่าจับตรงนี้มาแล้วก็ดึงเขาเข้ามาปึ้งเข้ามาตรงนี้แล้วก็ โอ้ยไหวปะวะ อันนี้ทำเบาๆก่อน อันนี้จะสอนไปท่านี้ทำง่ายๆก็คือ เวลาเราหัวคู่ต่อสู้มาอยู่ด้านข้างตัวเราอย่างเงี้ย เราก็อันนี้เดี๋ยวทำลมให้ดูก่อนนะ จับแขนของตัวเอง แล้วดึงมา หนีบหัวของคู่ต่อสู้จะอยู่ในคอใช่ปะ แขนหนีบหนีบปุ๊บ เสร็จแล้ว นี่เราฐานเราก็ตั้งให้มั่นก่อนหนีบปุ๊บบิดตัวแล้วก็เอ็นมา อันนี้ง่ายๆเลยสาม step จับบีบหนึ่ง สองสาม แค่นี้เดี๋ยวขอทำช้าๆทีนึงเบาๆนะสมมติตำแหน่งอะเอา
ท่าแรกคืออะไร
เพื่อนผมนี่ takedown ไม่เป็นก็เดี๋ยวเอาดึงมาจาก clinch แล้วกันปึ๊กมาอย่างนี้มาอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเข้าล็อกแล้วใช่ไหมโดนกิโยตินละ อ่ะผมหนีบหนึ่ง ท่านี้แต่ว่าถ้าทำจริงก็หนีบแน่นๆไปเลยอันนี้ผมทำกับเพื่อนซ้อมให้ดูท่านะก็จะทำเบาๆก่อนสองบิด สามก็เอ็นตัวมาข้างหลังอย่างนี้อ่า โอ้โทษโทษโทษคือท่านี้ถ้าโดนอ่ะมันจะทำให้
คอหักปะเนี่ย
หลับไม่ไม่หลับ
รับเลยเหรอ
เออ
ใครนอนไม่หลับก็ต้องใช้ท่านี้เดี๋ยว
ก็คือรัดตรงเส้นเลือดเลี้ยงสมองอ่ะแต่บางทีมันก็จะมีแบบโดนแล้วก็แค่แค่แค่คอไอบ้างอะไรเงี้ยเออโดนถ้ามันโดนตรงตรงเนี้ย
โดนในตัวเดียวเลยนะ
คือปกติทำก็ปึ๊บมันก็จะแรงแล้วก็เร็วมาก อืม
อืม
ทำง่ายๆ เราจะมาจากตรง
ท่าแรกคือต้องต้องจับต้องจับคอก่อนใช่ป่ะถึงจะทำได้
ไอ้นี่ก็ได้ คือบางทีมันใช้กับเวลาบางทีคนเข้ามา takedown แล้วพลาดอะไรเงี้ย takedown แบบไอ้พวกไอ้ตำแหน่งอะไรเงี้ยสมมติว่าเข้ามาไม่ดีพลาดได้คอใช่ป่ะหรือว่าบางทีแบบ
อ๋อ
take มาหัวตรงปัดออกมาเข้ามาได้แต่บางทีอันนี้มาจากจากตรงเนี้ย
อืม
สมมติว่าแทงเข่าเราจะมาแบบแทงเข่าทีนึง ปุ้งทีนึงใช่ป่ะเราค่อยมาดึงมาต่อก็ได้พอดึงมาเขาก็จะเหมือนเสีย balance บางทีก็มุดมาอยู่เงี้ยมาเข้าเข้าล็อกพอดีเลยเออ มานั้นลองทำดูได้